สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 163 นะครับ เมื่อเราเข้ามาทำธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยคุณหมอก็เชื่อว่าทุกๆคนเลยนะครับ ก็ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR แต่หลายๆ ครั้งที่เราได้มีโอกาสทำธุรกิจ AIMSTAR ไปสักระยะหนึ่ง เราก็อาจจะสงสัยตัวเราเองว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็เลยอยากจะมาพูดถึงว่าทำธุรกิจ AIMSTAR ทำแล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรบ้าง เรามาติดตามกันนะครับ ข้อที่ 1 ขาดความเข้าใจในระบบการสร้างธุรกิจเครือข่าย AIMSTAR นะครับ หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าธุรกิจ AIMSTAR คือธุรกิจขายของธุรกิจขายสินค้านะครับ เหมือนกับการขายของทั่วๆไปนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ระบบได้ถูกออกแบบให้เราทุกคนได้สร้างทีมสร้างองค์กรแล้วก็พัฒนาผู้นำหากเราไม่เข้าใจโครงสร้างของรายได้ เช่น โบนัสทีมอ่อน โบนัสทีมแข็งเป็นยังไง ที่สำคัญเลยก็คือโบนัส Star Matching เนี่ยเป็นแบบไหน ก็อยากแนะนำนะครับให้เรากลับไปฟังแผนธุรกิจ AIMSTAR ซ้ำอีกหลายๆรอบเลยนะครับ อาจจะลองให้คำสัญญากับตัวเองเลยว่า วันนี้ฉันจะตั้งใจฟังสัก 5 รอบติดๆกันเลยอย่างตั้งใจนะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับ ค้นพบความจริงและความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ว่าแผนธุรกิจ AIMSTAR นั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับการสร้างเนื้องานพื้นฐาน เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสพบคนที่ใช่ พบคนที่ต้องการธุรกิจ AIMSTAR เหมือนกับเรา แล้วเราก็จะทำงานร่วมกัน เพื่อขยายองค์กรสร้างทีมสู่ความสำเร็จ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มั่นคงได้นั่นเอง บางคนขยันแนะนำสินค้า ขายสินค้าอย่างเดียว แต่ไม่คิดที่จะสร้างทีมเลย ทำให้ไม่มีรายได้อย่างต่อเนื่อง รายได้ไม่มั่นคง ขึ้นขึ้นลงลง สุดท้ายเนี่ยก็อาจจะยอมแพ้ แล้วก็คิดว่าสงสัย เอ๊ะ เราจะทำได้หรือเปล่า แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราต้องกลับมาถามตัวเองว่าเราทำแบบไหน เราทำเหมือนคนที่สำเร็จทำหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เราต้องรีบแก้ไข ปรับวิธีการทำงานของเราใหม่ ตามแนวทางของแผนธุรกิจ AIMSTAR ในการขยายทีมขนาดใหญ่ และนำพาผู้คนให้ประสบความสำเร็จ ข้อที่ 2 ไม่มีความสม่ำเสมอในการทำงาน ความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดมาจากการลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เช่น พูดคุยกับผู้คนใหม่ๆ ทุกๆวันวันละ 1-3 คน ทำทุกวันเพื่อให้มันเกิดประสบการณ์ เพื่อทำให้เราเนี่ยได้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเอง ทำให้เราเนี่ยเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจได้อย่างชัดเจน หรือว่าเราอาจจะต้องมีการติดตามทีมงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีเป้าหมาย คนที่ต้องการประสบความสำเร็จในเดือนนั้นๆเนี่ยอย่างใกล้ชิดและก็ดูแลเขาเนี่ยอย่างตั้งใจ แชร์ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับธุรกิจเอมสตาร์เกี่ยวกับชีวิตของเรานะครับ ใน โลกโซเชียลทุกๆวัน สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เราเนี่ยเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จ ให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะครับกับการเรียนรู้ในทุกๆรอบของการฝึกอบรม แต่ว่าในทางตรงกันข้ามเนี่ยคนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือ มักที่จะเรียกว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง หรือทำเมื่อมีเวลา บางครั้งเนี่ยสัปดาห์แรกตื่นเต้นมากนะครับลงมือทำอย่างเต็มที่เลยพอสัปดาห์ถัดไปเป็นไงครับเงียบนะครับ หรือบางคนเนี่ยก็คือเงียบกันทั้งทีมเลยนะครับทำให้ไม่มีแรงเหวี่ยงเกิดขึ้นในองค์กรที่จะสร้างความตื่นเต้นที่จะสร้างแรงบันดาลใจที่จะสร้างพลังให้ทุกคนเนี่ยมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยทำเท่าไหร่มันก็ไปไม่ถึงเป้าหมายสักทีหนึ่ง ข้อที่3ไม่พัฒนาตัวเอง ธุรกิจเอมตาก็คือธุรกิจสร้างผู้นำไม่ใช่แค่ขายของไม่ใช่แค่ขายสินค้า ดังนั้นเนี่ยหากเราไม่ยอมเรียนรู้ไม่ฟังพอดแคสต์ไม่เข้าคอร์สไม่ฟัง training เราก็ไม่สามารถที่จะเติบโตเพื่อที่จะมาเป็นผู้นำที่ดีได้ผู้นำที่ดีจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในธุรกิจเอมตามีมุมมองต่อการสร้างชีวิตมีทักษะในการทำงานพื้นฐานแล้วก็ที่สำคัญมากๆมีพลังบวกนะครับที่จะถ่ายทอดสู่องค์กรของตัวเอง บางคนอาจจะบ่นว่า ไม่มีคนฟังเราเลยไม่มีใครเชื่อเราเลยไม่มีใครตามมาเลยนะครับแต่เราลืมถามตัวเราเองไปว่าแล้วตัวเราเนี่ยน่าเชื่อถือขนาดไหนเราทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้คนเนี่ยอยากตามเราแล้วหรือยังดังนั้นเนี่ยเราลองสำรวจตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งว่าเราเนี่ยยังขาดคุณสมบัติของการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพเนี่ยอะไรบ้างแล้วเราจะต้องรีบแก้ไขแล้วก็พัฒนาตัวเองใหม่นั่นเอง ข้อที่4เลือกวิธีผิดหรือไม่ใช้ระบบ ธุรกิจเอมตาสำเร็จได้ด้วยวิธีง่ายๆคือการลอกเลียนแบบ ซึ่งจะต้องใช้เครื่องมือก็คือระบบเทรนนิ่งเพื่อให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยได้รับการถ่ายทอดแนวทางการทำงานในทิศทางเดียวกันนั่นเองให้เป็นมาตรฐาน แต่คนที่ไม่สำเร็จก็มักจะทำแบบเขาเรียกว่าตามใจตัวเองเช่นชวนผิดวิธีบ้างหรือว่านำเสนอโอกาสทางธุรกิจหรือนำเสนอสินค้าในแบบที่มันอาจจะแตกต่างจากคนทั่วๆไป present ตัวเองโดยที่อาจจะไม่ได้แบบใช้สื่อโซเชียลเป็นเครื่องมือในการสร้างธุรกิจ ไม่ได้ใช้แอป AIMSTAR ในการที่จะสอนให้ทุกๆคนเนี่ยสั่งซื้อสินค้าด้วยตนเองสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ไม่เข้าระบบการฝึกอบรมไม่ส่งทีมงานเข้ารอบการเรียนรู้บางครั้งมันอาจจะเกิดจากการที่ตัวเราเองเนี่ยต้องการการยอมรับที่สูงเกินไป ใจเราไม่กว้างมากพอที่จะเรียนรู้จากคนอื่น เวลาเราเข้าไปอยู่ในรอบของการเรียนรู้เราก็แค่อยากขึ้นไปยืนอยู่บนเวที ถ้าไม่ได้ขึ้นเวทีในตอนนั้นเราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการยอมรับ สุดท้ายเราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไร แล้วสุดท้ายจริงๆเนี่ยก็คือเราก็ไม่มาเรียนรู้ ทีมงานก็ไม่มาเรียนรู้ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอีกไม่นานทีมของเราก็จะยุบตัวลงอย่างแน่นอน คนที่ใช้ระบบอย่างถูกต้องอย่างมีเป้าหมาย องค์กรเขาก็จะเติบโตอย่างมีระบบ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาก็จะสามารถสร้างดาวรุ่งดวงใหม่ให้เกิดขึ้นในองค์กรของเขาในช่วงระยะเวลาสักประมาณ 3 เดือน แต่คนที่ไม่ได้ใช้ระบบเนี่ยทำมาเป็นปีก็ยังไม่มีใครประสบความสำเร็จแถมยังไม่มีรายได้ที่ชัดเจนอีกด้วย ตื่นตัวให้เร็วนะครับ รู้จักตัวเองให้เร็ว แก้ไขตัวเองให้เร็ว กลับมาใช้ระบบอย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อมั่นว่าองค์กรก็จะกลับมาเติบโตได้อย่างแน่นอนนั่นเอง ข้อที่ 5 ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน คนที่ทำเล่นๆ มักจะไม่มีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนตัวเอง เรียกได้ว่าทำธุรกิจตามใจฉัน วันไหนอยากทำฉันก็ทำ วันไหนไม่อยากทำฉันก็ไม่ทำ ซึ่งถ้าเราจะทำให้ตัวเองมีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็ต้องกลับมาดูว่าความฝัน ความต้องการในชีวิตของเรามันคืออะไร เช่น บางคนอาจจะอยากจะมีรายได้เยอะๆ เพื่อที่จะเอาไว้ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆนะครับ บางคนมีหนี้สินอยู่ ก็อยากจะปลดหนี้สินให้หมดไปจากชีวิตเราสักทีหนึ่งนะครับ บางคนก็อยากจะซื้อบ้านใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ ทุกๆความฝัน ในธุรกิจเอมตา มันสามารถเปลี่ยนไปเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน ที่จะทำให้เราเนี่ยมีพลังที่จะฟันฝ่าทุกอุปสรรค แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีพลังในการสร้างธุรกิจเอมตาในทุกๆวัน ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่ไม่มีเป้าหมาย เขาก็มักจะหยุดทำ เพราะแค่เจอคำปฏิเสธเพียงไม่กี่ครั้ง คนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้เราไม่เคยคิดที่จะล้มเลิก ไม่เคยคิดที่จะหยุดทำ ถ้าเรายังไปไม่ถึงเป้าหมาย ข้อที่ 6 กลัวการปฏิเสธและไม่กล้าชวนคน ความกลัวอันดับหนึ่งเลยของใครหลายๆคนก็คือกลัวโดนปฏิเสธ หรือกลัวเสียเพื่อน แต่ในธุรกิจเอมตาเนี่ยการชวนคนการพูดคุยกับผู้คนการนำเสนอธุรกิจการนำเสนอสินค้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นงานที่อาศัยทักษะ ดังนั้นเนี่ย ทักษะเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการการฝึกฝน เราสามารถได้รับการฝึกฝนจากการออกไปทำงานพร้อมๆกับ upline ของเรา เพียงไม่กี่ครั้งนะเราก็จะสามารถเข้าใจมากขึ้น เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกลัวเลย ถ้าเราไม่กล้าที่จะชวนใครเลย ธุรกิจของเราก็ไม่สามารถเติบโตต่อไปได้ บางคนมีคนรู้จักเป็นร้อยนะครับ แต่ไม่กล้าชวนใครสักคนหนึ่ง แค่เพราะว่ากลัวเสียหน้านั่นเอง สุดท้ายเนี่ยเราก็เสียโอกาส แบบเนี้ยเราก็ต้องคุยกับตัวเอง คุยกับ upline ของเราใหม่เลย เพื่อที่จะทำให้เรามีมุมมองความคิดที่ถูกต้องในการทำธุรกิจ เรามีหน้าที่ส่งมอบโอกาสที่ดีในธุรกิจเอมตาให้กับผู้คน คนที่เราไปส่งมอบโอกาสให้กับเขา เขาคือคนตัดสินใจที่จะยอมรับ เขาคือคนตัดสินใจที่จะเปิดใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราหรือเปล่า ถ้าเขาไม่สนใจ เราก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ตามปกติ มันไม่ใช่เรื่องของการกลัวเสียหน้าเลย ปรับมุมมองความคิดของตัวเองใหม่แล้วลุกขึ้นมาเดินหน้าต่อไป เพื่อความฝันเพื่อเป้าหมายของเราในธุรกิจเอมตา ข้อ 7 ยอมแพ้ง่ายเกินไป ธุรกิจเอมตาก็เหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่ มันต้องใช้เวลาในการเพาะเมล็ด ใช้เวลาในการดูแลให้มันเติบโต ก่อนที่มันจะออกดอกออกผลให้เราเก็บเกี่ยวได้ แต่หลายๆคนมาทำธุรกิจเอมตา อยากเห็นผลใน 7 วัน 10 วัน หรือ 1 เดือน หรือ 2 เดือน ทั้งๆที่ในการทำธุรกิจเอมตาแล้วเนี่ยนะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องการระยะแรกๆนะครับของการทำธุรกิจเอมตาที่เรียกว่าเป้าหมายระยะสั้นประมาณ 6-12 เดือนนะครับ เป็นอย่างน้อยอย่างต่อเนื่องนะ คือเราจะต้องลงมือทำอย่างจริงจังด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราเนี่ยใจร้อน เรารู้สึกว่าอยากเห็นผลเร็ว พอเราทำไปได้สักพักหนึ่งแล้วมันไม่เห็นผลอย่างที่เรา ตั้งใจเอาไว้ เราก็อาจจะท้อใจ แล้วเราก็เริ่มสงสัยกับตัวเองว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหม เราคงทำไม่ได้หรอก สุดท้ายบางทีเราก็ตัดสินใจที่จะเลิกทำ ซึ่งก็เท่ากับว่าเราไม่มีวันที่จะไปถึงเป้าหมายได้ บางคนชวนคนไป10คนไม่มีคนสมัครเลย สักคนหนึ่งแล้วก็บอกว่าธุรกิจนี้ไม่ได้ผลเราคงทำไม่ได้หรอก แต่เราลืมมองไปว่าแล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จ ผู้นำที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเคยโดนปฏิเสธมาเป็นร้อยๆคนเลยด้วยซ้ำไป ความสำเร็จของเราก็คือการที่เราเนี่ยนับจำนวนคนที่ตอบรับเรา คนที่เราจะทำงานด้วย ส่วนคนที่ไม่ตอบรับเราก็คือคนที่เรายังคงรักษาสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน วันข้างหน้าเขาก็อาจจะกลับมาสนใจทำธุรกิจเอมตากับเราก็ได้ ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมที่จะรักษาสายสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้เสมอ สรุปง่ายๆก็คือว่าคนที่ไม่สำเร็จในธุรกิจเอมตาก็คือ ไม่เข้าใจระบบ ไม่ใช้ระบบ ไม่ทำงานต่อเนื่อง ไม่พัฒนาตัวเอง แล้วก็ไม่จริงจังกับการลงมือทำธุรกิจ นั่นก็คือเขาไม่ได้สร้างองค์กรขนาดใหญ่เพื่อสร้างผู้นำหรือผู้คนในองค์กรให้ประสบความสำเร็จนั่นเอง ความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่ว่ามันเกิดจากการใช้เครื่องมือที่ดีในธุรกิจเอมตา นั่นก็คือสินค้าดี สร้างทีมงานได้ และใช้ระบบอย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อมั่นว่าทุกคนสำเร็จได้ในธุรกิจเอมตาอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ